นี่ครับเสกสรรหลังชกเสร็จครับ FC ก็มารอเยอะเลยครับ
Go back interview room.
นี่
ไปไหน
คุณบารมีเหมือนนะเหมือนซ้อเอ๋เป็นรถถัง
บารมี โอ้
เสกสรรต้องรักษาร่างกายให้ต่อยให้นานที่สุด
นี่
รู้ไหม ต้องอย่ามีเมียเยอะ
นี่เป็นมวยตัวแรกกะจะได้รวยมั่งวะ
น้ำหมายต้องรวย
มีมวยมา100 กว่าตัวแล้วแต่ 100 กว่านะ
น้ำหมายเชื่อไหม นักมวยพันตัวเนี่ย
100 กว่า
มันมีเพชรแค่ไม่เยอะหรอก
ครับ
คนเดียวสำคัญที่สุดคือกตัญญู
ใช่ครับถูกต้องครับผมอันนี้
อย่างเดียวอย่างอื่นตามมาเอง
เรื่องจริงครับผม
ค่ะกตัญญูอย่างเดียวไม่รู้คุณไม่รู้วันแรกที่เรามาอยู่ไม่รู้ค่าแดงเม็ดแรกก็
ใช่
น
ไม่มีทางตกี่อับ
เขาบอกว่าไงนะ
นะครับ
เห็นเขามาบอกว่า ให้เซ็นสัญญาไปแล้ววันอะไรนะวันอะไร
วันแชมเปี้ยนชิพอะครับวันใหญ่อะ
วันแชมเปี้ยนชิพ
สตาร์ทหลักหลายแสนค่าตัวค่ะ
หลักหลายแสนเลย
ค่ะหลักหลายแสน
ครับ
สตาร์ทคือแพ้ชนะก็ได้หลักหลายแสนเพราะรถถังมาที่นี่ไฟแรกก็ได้แค่4เหมือนกันแต่เขาพอเขาชนะตัวเก่งเนี้ย เราต้องทำร่างกายให้มากกว่านี้อีกเยอะ อีกเยอะน้ำหมายอีกเยอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวส่งไปนู่น
มีเมียกี่คนน้ำหมาย
ใคร มันมีเยอะไม่ได้เมียมัน ได้สองอย่าง
ซ้อถามพ่อหรือว่าถาม
ไอ้ ไม่
อ๋อ
แน่
เห็นน้ำหมายบอกว่ามีเมียเยอะจริงป่ะ
ไม่ครับคนเดียว
ไม่ใช่
อ๋อคนเดียว
คนเดียวไอ้เสกสรรมันเก่งมันมีทีละคนทีละคนทีละคน
อ๋อ เอกเข้าใจแล้วเอกเข้าใจแล้วคำว่ามีเมียเยอะเอกเข้าใจ
แต่ เสกสรรมันได้สองอย่าง
ค่ะ
มันได้เมียคนนะอะไรคนนะ
ครับ
พร้อมลูก
เป็นทั้งเมียทั้งผู้ปกครอง
อ๋อเอาเด็กชอบเด็ก
ไม่ เป็นทั้งเมียทั้งสองอย่างเลยสันไม่ได้ไอ้สันได้สองอย่าง
อ๋อ
เมียถึงเก็บเงินอยู่ไง แต่เสกสรรมันรักเมียดีแล้วเมียนึง
แต่น้าหมาย ต้องลงทุนเอาเทรนเนอร์ที่ระดับให้เขาแล้วค่าตัวเขาอัปเดตแล้ว
หมอเสกสรรมัน
นี่หนูเห็นว่าซ้อมกับเมียจริงไหมน้าหมาย
ครับ
เมียคุมซ้อมจริงไหมเนี่ย
ก็เมียยืนไอ้
เอาไหม
เล่นกำท้องอะครับเอานวม
อ่ะ ดูดิ
ปุ๊บปุ๊บ
อันนี้
เพราะว่าซ้อได้ข่าวมาว่าเมียคุมซ้อม
มันอย่างว่า นักมวยของน้ำหมายได้ดีเพราะเมีย
ค่ะ
เสกสรรคนยอดเพชรคนตามไม้คนไอ้กล้องธรณี
ค่ะ
มัน
รู้แต่ว่ากรณีผิดหูปิดตา
จริงจริงจริงๆมันอยู่ที่แบบ เรารู้หน้าที่อะผมใช่ครับเพราะว่าเราแบบมา
ค่ะ แต่ว่า
เราที่ซ้อมยังไงเราขอให้เรารู้หน้าที่
เสกสรรต้องมากกว่านี้อีกเท่าตัว
ใช่ครับผมครับ
คือเราเขาซ้อม2ใช่ไหมเราซ้อม4ซ้อม5เลยเราเก่งแล้วมันจะแข็งแรงตอนนี้ไม่ต้องพูดถึงเก่งแล้วน้ำหมาย
ขามันยังไม่ค่อยดี
ไม่ต้องพูดถึงเก่งแล้วเอาแข็งแรงอย่างเดียวมันผ่านความเก่งมาแล้ว
อันนี้มันอดทนเหมือนกันละทนประเภทพวก เรื่องง่ายๆควายอะนะเรื่องง่ายๆเลยที่ว่าเดี๋ยวนะกระบือ
น้าหมายอย่าดูถูกผู้บุญบารมีไม่ได้
ดื้อยา ไม่เขาชกมวยสไตล์นี้เขาชอบ
วันข้างหน้า วันข้างหน้าเราอาจจะได้ค่าตัวหลายล้านหลักล้าน
ไม่อย่างนี้เขาชอบ
อ๋อ
สไตล์แบบนี้คนชอบไม่ใช่
entertain ค่ะ
ชกมวยนั่นเพิ่งตัดนักมวยตัวเองไปเนี่ยที่ซ้อมอยู่ที่ค่ายเนี่ยชื่ออะไรวะ
กตัญญู
เพชรจักรจันทร์คุณน้าหมายอ่ะ
ทำไม
ไอ้คือเทรนเนอร์ไปโบกให้นักมวยเต้น ตัดด้วย
เทรนเนอร์กลัวมวยแพ้
คนที่เป็นเหยื่อ
กลับน้ำหมายหน่อยเอาภาพสวยๆหน่อยเร็วๆเร็วๆเร็ว
ไม่ต้องไม่ เป็นไรเสกสรรมัน
เขาอิสระโอเค
เสกสรรไม่เป็นไรเสกสรรไม่เป็นไร
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย อ่ะถ่ายรูป
มาเลยมาเข้ามาถ่ายคู่กัน
นี่ครับแฟนมวยครับก็เรียกว่าหลังชกเสร็จครับ เสกสรรนี่ก็มี FC ครับมารอถ่ายรูปครับเป็นจำนวนมากครับรวมถึงทางซ้อเอ๋ครับก็ได้เข้ามา ให้คำแนะนำครับในการฝึกซ้อมครับเพราะว่าเสกสรรนี่ก็ได้สัญญาครับไปชกในรายการ ONE Championship ครับ สัญญาแสนเหรียญครับประมาณ3 ล้าน 5ครับ
เสกสรรก็บอกคอยมากี่ปีแล้วนานมาก
นี่เป็นทีมงานครับของกลุ่มพลังใหม่ครับนำโดยคุณสมหมายสกุลเมตตาครับแล้วก็คุณกฐินครับเป็นบุตรสาวเชื่อว่าน่าจะเป็นคนสืบทอดทายาทครับโปรโมเตอร์สาว
ไม่ได้
คนรุ่นใหม่ครับในสังกัด กลุ่มพลังใหม่ครับ
อ้าว มันเป็นแต่จังหวะนะเราว่า
ไม่ใช่น้ำหมายผิดตอนนั้นน่ะหนูบอกน้ำหมายแล้วว่าน้ำหมาย
ประมาณนี้ครับแฟนมวยครับ อยู่บริเวณหลังสนามมวยลุมพินีครับ ก็จะเป็นโซนบริเวณห้องสื่อจะอยู่ด้านหลังตรงนู้นครับนี่ก็ออกมา พบปะครับ เหล่าบรรดา FC ครับ ว่าที่ซุปตาคนต่อไปของ ONE Championship นะครับทางด้านเสกสรรออกขวัญเมืองครับ คือรูปแบบการฝึกซ้อมของเสกสรรนี่ต้องบอกว่าแม่ซ้อมเองที่บ้านยังไม่น่าเชื่อครับว่า วัย34 35 34ย่าง35เนี่ย ซ้อมเองครับ
มันมี50,000กับแสนกับวันใหญ่เนี่ย
ซ้อมเองที่บ้านก็ถือว่า ทำได้ดีเลยครับเนี่ยเดี๋ยวเสกสรรเอาไปสัมภาษณ์ต่อครับ นี่ครับเสกสรรต้องเข้าไปห้องสื่อสัมภาษณ์ต่อครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณด้านนอกครับก็จะไม่สามารถให้บุคคลทั่วไปครับ เข้าไปนี่ก็น่าจะมารอถ่ายรูปกับทางด้านของเสกสรรครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในนิดนึงครับว่า พอ นักมวยชกเสร็จแล้วเนี่ยก่อนจะเข้ามาสัมภาษณ์เนี่ยเข้ามาอย่างไรนะครับนี่ก็จะเป็นห้องสื่อเดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปดูครับแฟนมวยครับ ถือโอกาสครับพาทัวร์ดูบรรยากาศครับของทางสนามมวยลุมพินีครับ เผื่อบางคนก็อยากจะเห็นว่านักมวยชกเสร็จแล้ว ออกมายังไงเข้ามายังไงเดี๋ยวเดินพาเดินเข้าไปดู เวทีนิดนึงครับแต่ผมวางขากล้องก่อนหนัก นี่ครับ เราจะ บริเวณของทางด้านของสนามมวยก็จะเดินเข้าไป นี่ครับอยู่ ข้างในตรงนี้ครับทางด้านของสนามมวยครับ พอชกเสร็จแล้วครับทางด้านของนักมวยก็จะเดินมาด้านหลัง ตรงนี้ทุกคนครับ ก็จะ เดินมาตรงห้องแต่งตัว ฝั่งขวาจะเป็นห้องนักมวยนะครับก่อนที่จะ เข้าชกทำการแข่งขันเพราะว่าจะอยู่ห้องนี้ครับส่วนห้องสื่อครับจะอยู่ทางด้านซ้ายมือครับ นี่ครับ ก็จะจัดเป็นโซนนี้ครับเป็น ห้องสื่อมีเดียก็จะสัมภาษณ์กันอยู่ในนี้ครับ
ช่วยต่อยมาประมูลนะครับ
ก็ประมาณนี้ครับผม
เอามาประมูลตัวนี้ได้5,000 บาท แต่เรา
บรรยากาศภายในห้องสื่อครับ
5,000 ก่อนได้เท่าไหร่นะ
ครั้งก่อน30,000เอ้ยตัวล่าสุด30,000ครับ
ตัวล่าสุด30,000นี่5,000เอาตังค์ไปทำอะไร อ่ะเสร็จการพูดหน่อย
ไป บริจาคไอ้นี่ครับบ้านคนไร้ที่พึ่งครับกับ บ้านเด็กกำพร้าครับผม
ล่ะ
ซื้อของนี้ไปบริจาคครับผม
โอ้โห
นี่ครับเสกสรร
นี่สุดยอดเลยครับนี่น้ำใจ
ตอนนี้เป็นไฟที่ต่อยกับไทสันป่ะใช่ป่ะบัง
ยอดเยี่ยมมากเลย
ใช่ครับไฟนี้ไฟแรกครับผม
ใช่ป่ะ
เอาไปแรกเอาไปอันนี้5,000นะ
แล้วก็ ทาง อันนี้ทางพี่เขาประมูลได้ไป 5,000
เดี๋ยวเราเดี๋ยวแป๊บนึงครับเราอีกตัวนึง
เอาละ
ได้แล้วเนี่ย
นี่ได้ประมูลนี่ผู้ประมูล
ดูว่าไฟที่ประมูล
เดี๋ยวผมถ่ายรูปไว้ก่อน <laughs> ผมขอถ่ายรูปด้วย
นี่5,000 บาทเล่าเงินไปให้
อ๋อมานี่ครับแฟนมวยครับ
บ้านเด็กกำพร้าคน
บรรยากาศในห้องสื่อครับก็จะ
ยากจน
บางก็บอกใบเซยคุณนะ บางก็บอกใบเซย
นักมวยชกเสร็จครับก็จะมาสัมภาษณ์ในห้องสื่อตรงนี้นะครับ โดยส่วนมากถ้าเป็นรายการวันเนี่ยจะได้สัมภาษณ์เฉพาะผู้ที่ชนะนะครับผู้ที่ชนะเท่านั้นครับที่จะได้เข้ามาในห้องสื่อเพื่อสัมภาษณ์ในห้องนี้ครับผม ส่วนผู้แพ้นี่
มอบเงินไปยังมอบแล้วนะ
จะไม่ได้สัมภาษณ์ครับก็จะประมาณนี้ครับแฟนมวยครับขอบคุณที่ติดตามครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับทางช่องคนคอมวย Official นะครับ นี้ขออนุญาตเดินทางกลับบ้านก่อนครับเดี๋ยวต้องไปตัดไฮไลท์รวมผลให้แฟนมวยได้ดูอีกครั้งหนึ่งครับเจอกันคลิปหน้าครับแฟนมวยครับ
โดนต่อยท้อง